สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู กุ้งผัดพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ กุ้งคั่วพริกเกลือ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กุ้ง น้ำมันหอย พริกเหลือง เกลือ พริกจินดาแดงเขียว กระเทียมสับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส รากผักชี เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากุ้งนะครับ ชุบแป้ง นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงไปทอด ก่อนที่เราจะเอาไปทำ กุ้งคั่ว พริกเกลือ คลุกไม่ต้องเยอะนะครับ แค่พอ ให้มันติดนิดนึง ได้เพิ่มหน้าตา ให้น่ารับประทาน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาของกุ้งเมื่อเราชุบแป้งแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะนำไปทอดนะครับ เอากระทะใส่น้ำมันนะครับ ตั้งเตาเมื่อไฟร้อนแล้ว เราก็จะเอากุ้งลงทอดเลยนะครับ แล้วก็ ทำการพลิกนะครับ พลิกกุ้ง สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับกุ้ง เมื่อเราชุบแป้งทอดแล้ว อย่างที่บอกนะครับไม่ต้องชุบมาก แค่พอติด ผิวของกุ้งแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการ ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็จะนำกุ้ง ขึ้นเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน วิธีการทำ กุ้งคั่วพริกเกลือกันต่อนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับก็น้ำมันใส่กระทะเล็กน้อยนะครับพอไม่ต้องเยอะนะครับ ต่อไปเราก็จะเอารากผักชี กระเทียมสับ แล้วก็ทำการผัดนะครับ ผัดให้กระเทียมเราเหลืองหอม เข้ากับรากผักชีนะครับ เมื่อกระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่กุ้งลงไปเลย กุ้งที่เรา ทอดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกเหลือง พริกแดง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เมนูกุ้งผัดพริกเกลือนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ขั้นตอนการทำ ต่อไปเราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ โรยเกลือเข้าไปหน่อยนึง ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดไฟเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ กุ้งผัดพริกเกลือ เมื่อเราจัดเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ